คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานอายุต่ำกว่า 201 ปี ห้ามดู ก็กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะอาเฮียยิงปลานะครับ วันนี้ขอพามาเล่นเกมนี้แล้วกัน มาแล้วเข้าห้องกลางกันไปเลยนะครับ จังหวะนี้ไม่ต้องรอช้าครับ ผมมีทุนอยู่ 800 บาทนะครับ จังหวะนี้ เล่นเบ็ดนี่เลย 25 บาทเลยนะครับไม่ต้องรออะไรมาก จังหวะนี้ของกำลังแจ่มครับ ได้ข่าวมา แล้วก็ยิงกันอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่ต้องรอช้า ก็เป็นยังไงอะ ยังไง เดี๋ยวมันก็ต้องแตกผมบ้างแนะก็นั่งงับพูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับ
我上辈子欠你们的呀。
กำไรแล้วนะครับเห็นไหม
这次你又赢了。
ดู โอ้โห 1,300แล้ว แต่ก็ง่ายจริงๆนะครับวันนี้ เนี่ยดู ก็ดูเอาละกัน ก็มาดิครับเนี่ย ก็มาดิ
这次你又赢了。
โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอด 1,600แล้วอะคิดเอาดิเล่นกันแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่มีอะไรยากสำหรับวันนี้เลยนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย ง่ายมากๆนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมเดียวกับผมนะก็นี่เลย add ไลน์ add บนแถบหน้าจอเลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปก็ได้นะ โอ้โห เวลาเนี้ยเรากำลังมันกันเลยนะครับกำลังสนุกกันเลยอะดู แตกนะครับ ยิงยังไงมันก็แตกอะเดี๋ยวผมขอหาเลือกตัวก่อนเนี่ยใส่อย่างเดียวครับ เนี่ยยิงไปเลยเนี่ย โอ้โห ดอก ตัวละนัดเลยนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ เจ็บคอ ผมบอกเลย ตัวละนัด ก็ดูไป1,850 บาทแล้วอะ โอ้โห ของเขาดีจริงๆนะ ก็ดูดิ นี่นะครับ ถึงลดนิดลดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ก็มาดิครับเนี่ย ก็มาดิ ไม่ได้กลัวหรอกนะ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มไม่ค่อยแตกกันแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผมต้องเอาให้แตกให้ได้ เนี่ยดู สุดยอด สุดยอด อย่างนี้สุดยอด จัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับ โอ้โห ได้ข่าวว่าแรง เดี๋ยวจะแซงให้ดูเนี่ย สุดจัดประหลัดบอก ผมบอกเลย ยิงกันอย่างเดียวอะแตกกันยับครับผมบอกเลย เนี่ยเขาว่าจัดจ้านมาดิเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง เนี่ยก็มาดิครับ ธรรมดาที่ไหนอะ หมดไม่กลัว กลัวไม่หมดนะครับ วันนี้ผมบอกเลย หมดไม่กลัว กลัวไม่หมด แต่ผมเป็นคนไม่โลภมากนะครับ ถ้าผมรู้สึกว่ายิงไม่แตกผมก็จะถอนนะครับผมถึงไม่กลัว
这次你赚太多了。
ผมถึงกลัวไม่หมดนะครับ 2,100แล้วเป็นไง เลขสวยนะเนี่ย แต่ยังไม่พอครับ เราขอยิงอีกสักแป๊บหนึ่ง 20 เท่าไหร่แล้ว 2050ก็มาดิเนี่ย1950ละขอต่อก่อน ก็มาดิ2025อ่ะเอาเป็นว่า ขอถอนเลยแล้วกัน2025นะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ